ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมา ดูสัญลักษณ์นะครับ ที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์รูปดาวนะครับหรือ สัญลักษณ์ดอกจันนะครับ มีสองชื่อนะครับเรียกว่าดอกจันหรือสัญลักษณ์รูปดาวก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเกิดอยู่ตรงบริเวณเนินอาทิตย์นะครับ เนินอาทิตย์นะครับก็คือใต้นิ้วนางนี่แหละนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ สัญลักษณ์รูปดาวนะครับ หรือดอกจันนะครับที่เกิดขึ้นตรงเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์นะครับตามตำรานะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ เรื่องของเงินทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนินเนินที่ดีอีกเนินหนึ่งนะครับที่ดีนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับในส่วนของ สัญลักษณ์รูปดาวนะครับบนเนินอาทิตย์นะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ก็จะมีความมั่นคงนะครับมั่นคงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การงานนะครับและก็การเงินนะครับ ข้อที่สองนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของร่ำรวยนะครับมีความร่ำรวย ในส่วนของ การทำงานนะครับหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มานะครับก็จะร่ำรวยนะครับ ข้อที่สามนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่ามือของคนนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียงก็ ไม่ว่าท่านจะทำนะครับงานสาขาหรืออาชีพอะไรนะครับก็จะเป็นบุคคลที่มีแต่คนรู้จักนะครับ เคารพนับถือนะครับ ข้อที่สี่นะครับลักษณะลายมือแบบนี้เป็นบุคคลนะครับ ที่ ชอบนะครับก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินก็จะตามมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะครับในส่วนของสัญลักษณ์นะครับที่ขึ้นตรงบริเวณเนินอาทิตย์นะครับ ซึ่งในส่วนของ อยากจะให้ดูเส้นหลักด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้นสมองนะครับ หรือเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยทุกเส้นเนี่ยต้องดีนะครับต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะก็จะช่วยส่งเสริมสัญลักษณ์รูปดาวนี่แหละหรือสัญลักษณ์ดอกจันนะครับตรง เนินอาทิตย์นะครับหรือใต้นิ้วนางนะครับดี เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่ดีอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า ดอกจันหรือสัญลักษณ์รูปดาวที่เนินอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงนะครับ ใครมีสัญลักษณ์นะครับรูปดาวตรงบริเวณเนินอาทิตย์นะครับหนึ่งก็คือ จะมีความ มั่งคั่งนะครับ มั่งคั่งมั่นคงนะครับในเรื่องของ การเงินนะครับหรือเกียรติยศชื่อเสียงนะครับข้อที่สองนะครับก็จะมีความร่ำรวยนะครับ เป็นบุคคลที่มีเงินมีทองนะครับข้อที่สามนะครับเป็นมือของคนที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็เรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนี่แหละแล้วก็ข้อที่สี่นะครับเป็นบุคคลที่ชอบก้าวเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบนะครับการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ